สวัสดีเจ้า คลิปนี้จะเป็นคลิปตี้หลิงนะคะ จะกลับเมืองไทยนะคะ จากเม็กซิโกไปเมืองไทยนะคะ ต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยก็ต้องทำเอกสารนะคะ หมู่ Thailand Pass หมู่เอกสารที่จะเข้าเมืองต่างๆนะคะ แล้วตี้หลิงอยู่เนี่ยเป็นเมืองฮัวตูกัวนะคะ ต้องไฟลท์นะคะ จากฮัวตูกัวเนี่ยไปที่เม็กซิโกซิตี้ และเม็กซิโกซิตี้เนี่ยไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่นาริตะ แล้วหลังจากนั้นนะก็บินไปที่เมืองไทยนะคะ ก่อนบอกก่อนว่าตอนที่หลิงบินนะคะ จะบินอยู่ระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 นะคะ เอกสารที่ออกจากเม็กซิโกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเป็นแค่ตั๋ว boarding pass นะคะ สายการบินที่หลิงไปก็คือเป็น All Nippon Airlines นะคะ บอกเลยว่าก็เป็นแอร์ไลน์สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีแบบของไฮเทค ของเล่นไฮเทคนะคะ ครั้งแรกที่เข้าห้องน้ำนี่ก็คืออึ้ง คือปุ่มเยอะมากเลยนะคะ เพราะไม่รู้จะต้องใช้แบบไหนนะคะ ก็ต้องใช้ verb to เดากันเข้าไปนะคะ บอกเลยว่าการบินของสายการบินที่เนี่ยเขาบริการดีมากๆเลยนะคะ แล้วทุกที่นั่งนะคะก็จะมีจอแบบนี้ แล้วก็จะมีรีโมทนะคะ แล้วก็มีหมอน แล้วก็มีผ้าห่ม ผ้าห่มนี่บอกเลยว่านุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีบริการอาหารว่างนะคะ อาหารว่าง อาหารเย็นนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าที่หลิงบินเนี่ยเป็นบินตอนดึกเนาะ ก็จะมีอาหารให้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสายการบินนี้ดีน่ารักมากๆ แอร์โฮสเตสคือเขามาถามตลอดเลยนะคะว่าอยากกินอะไรไหมนะคะ แล้วก็มีน้ำเสิร์ฟให้เรื่อยๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าโชคดีมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่การเดินทางจากเม็กซิโกไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงจัดให้แต่ละคนเนี่ยอยู่คนละแถวนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลิงก็เลยครอง 3 ที่นั่งเลยนะคะ ก็เป็นอันที่เราสามารถนอนได้นั่นเองค่ะ แล้วก็มันก็จะมีแบบที่หลิงเห็นนะคะ ก็จะมีแบบของเล่นมากมายเลย มีหลายปุ่มนะคะ ตอนมาแรกๆนี่คือหลิงงงมาก งงๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าอาหารของเขาอะน่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่หลิงบินนะคะ จากเม็กซิโกซิตี้นะคะ ไปที่นาริตะนะคะ หรือว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ใช้เวลาถึง 14 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ระยะทางที่เราบินนะคะ เราไม่ได้บินไปต่อเครื่องในเมืองไหนเลยนะคะ เราจะบินข้ามมหาสมุทรไปตรงไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมดูคลิปหน้าละกันนะคะ